ครับสวัสดีครับนักเรียนนักศึกษานะครับก็มาพบกันในรายวิชานะครับ คอมพิวเตอร์สารสนเทศเพื่อการจัดการอาชีพนะครับก่อนอื่นเราก็มาทำการล็อกอินเข้ามาสู่อีเมลของเราซะก่อนนะครับอย่าลืมนะครับเมลของเราจะต้อง เป็นเมลที่ มี thonburi.ac.th หรือเป็นเมลที่เป็นเมลขององค์กรนั่นเองนะครับซึ่งให้แจกให้ไปแล้วนะครับเมื่อล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เข้าไปที่ จุด9จุดตรงนี้นะครับ เวลาเราไปดูในคลิปเขาก็จะบอกว่าอะไรนะครับ9จุดมหัศจรรย์นะครับอย่าลืมเปิด Classroom ขึ้นมานะครับ เราเรียนผ่าน Google Classroom นะครับ ใน Classroom นั้นที่อาจารย์ได้ให้รหัสไปแล้วนะครับในที่คุยกันในไลน์ไปแล้วนะครับก็คือวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการจัดการอาชีพนะครับ ก็ให้รหัสเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะจะเข้ามาอยู่ใน รายชื่อนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ ใครที่เข้าร่วมชั้นเรียนนะครับมีหลายคนถามนะตกใจว่าอะไรเชิญผู้ปกครองอะไรตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้ก็คือเป็นการ ระบบเขาจัดการไว้ให้ว่าถ้าเกิดนักเรียนคนนี้มีปัญหา อาจารย์อาจจะกดเชิญผู้ปกครองซึ่งผู้ปกครองก็จะต้องมีอีเมลเห็นไหมครับเห็นไหมฮะ ส่งอีเมลถึงผู้ปกครองเพราะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับหลายคนตกใจเลยโอ้ย จะแจ้งผู้ปกครองเลยเหรอไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ ทีนี้เรามาดูงานของเราก่อนนะครับในวันนี้เนี่ย เราเรียนเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการจัดการอาชีพนะครับซึ่งในหน่วยเรียนที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะครับตามคำอธิบายรายวิชาเนี่ย ในวันนี้นะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของการสืบค้นข้อมูลนะครับการสืบค้นข้อมูล นะครับ และสารสนเทศในการจัดการอาชีพแล้วก็ เราคุยกันไปบ้างแล้วนะครับว่าความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยนะครับ คำว่าเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ย มันคืออะไรเพราะนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอา wording ตัวนี้นะครับมาทำการสืบค้นแล้วก็มาสร้างข้อมูลแล้วก็ทำการเชื่อมต่อข้อมูลซึ่งกันและกันในห้องเรียนออนไลน์ของเรานะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับเราก็ ทำการ เริ่มต้นกันเลยนะครับในวันนี้นะฮะ เราพูดถึงเรื่องอะไรครับเราพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศเดี๋ยวเรามา search กันหน่อยนะครับบางทีเนื้อหาเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ไม่ต้องมานั่งอธิบายและความหมาย ความหมายของ เทคโนโลยีสารสนเทศเทคโน โลยีสารสนเทศ กด Enter เข้าไปเลย ในวิกิพีเดียนะครับนะซึ่งบางทีวิกิพีเดียเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องเป๊ะ 100% นะครับเพราะว่า ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเขาเรียกอะไรนะฮะ เป็นศูนย์รวมของข้อมูลที่พวกเราสามารถจะช่วยกันเข้าไปโพสต์ได้นะครับอันนี้นะฮะอ่ะเรามาดูตรงนี้ก่อนก็ได้ เขาบอกว่าเทคโนโลยีสารสนเทศก็คือหรือ IT เนี่ยในภาษาอังกฤษก็คือ Information Technology หรือ IT ก็คือการประยุกต์ใช้ คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์โทรคมนาคม เพื่อการจัดเก็บข้อมูลการดำเนินการอะไรต่างๆเนี่ยนี่เป็นความหมายอย่างหนึ่งแต่ถ้าเรา search ดูอันอื่นเนี่ยมันก็จะมีหลายๆความหมายนะครับเราลองไปดูบ้างนะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคำว่าเทคโนโลยีกับสารสนเทศมันเอามาต่อกันโดยรวมก็คือ เทคโนโลยีสารสนเทศก็คือ การนำเอาวิทยาการที่ก้าวหน้าทางคอมพิวเตอร์หรือ ข้อมูลเนี่ยมาเชื่อมต่อกันนะครับเหมือนกับการนำเอา เทคโนโลยีหรือ IT เนี่ยมาจัดการข้อมูลสารสนเทศนี่ตัวอย่างเฉยๆนะครับอันนี้นะฮะก็เลยอยากให้พวกเราเนี่ยเข้าไปหา wording นี้นะครับความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยนะครับ แล้วเอามาทำเป็นรายงานส่งอาจารย์เห็นไหมครับ แต่วันนี้เราจะไม่ทำรายงานเหมือนเดิมๆแล้วนะฮะ New Normal เราก็ใช้ประโยชน์ของ Google Classroom ที่พวกเราได้เรียนรู้กันมานะครับ เรา search ข้อมูลเรียบร้อยนะครับอาจจะไปดูไว้ก่อนว่าจะเอาข้อมูลอะไรนะครับทีนี้ก็มาทำการรวบรวมนะครับเป็นการรวบรวมเพื่อนำเสนอนะครับ ก็เข้าไปที่ จุด 9 จุดนี้เหมือนเดิมนะครับนะฮะมองหาอะไรครับนี่ Google Slide โอเคเปิด Google Slide ขึ้นมา เอาใหม่นะครับกด 9 จุดนี้แล้วเลือกที่ Google Slide มันก็จะขึ้นหน้านี้ ของอาจารย์มีเยอะแยะเลยเห็นไหมครับ ของนักเรียนอาจจะยังไม่มีหน้าแบบนี้นะครับก็ให้กดตรงบวกนะครับทำงานชิ้นใหม่ขึ้นมา พูดถึง Google Slide นะครับถ้าเปรียบเทียบอย่างที่เราเรียนมาแล้วเห็นไหมครับหน้าตาคุ้นๆไหมมันคล้ายๆกับตัว Microsoft PowerPoint นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็สามารถจะคลิกข้อมูลแล้วก็เพิ่มข้อมูลอะไรเข้าไปได้ทีนี้เราพูดถึงเรื่องอะไรนะความหมายใช่ไหม ความหมาย ของ เทคโนโลยีสารสนเทศ อันนี้ใครค้นล่ะใส่ไปสักหน่อยนึงชื่อของเราเลยนะครับ เด็กชาย เนาะ ก็พิมพ์ชื่อตัวเองเข้าไปนะครับไม่ใช่เด็กชายนะ นายนางสาวอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ หนึ่งเฟรมตรงนี้ดีไซน์ได้เลยนะครับเราจะเพิ่มกราฟิกจะใส่กราฟิกสวยๆที่เขามีให้นะครับหรือทำเอาเองก็ได้นะครับนะตรงนี้เดี๋ยวเราเรียนรายละเอียดกันอีกทีนึงนะครับเราอาจจะใช้ template ที่เขามีอยู่นะซึ่งก็สวยงามพอใช้ได้เลยทีเดียวนะครับลองเลือกหาดูนะครับได้ กราฟิกสวยๆแล้วแต่เราเรียนกราฟิกไงนะครับเราอาจจะดีไซน์เองก็ได้นะครับ ทีนี้เราในที่นี้เราเลือกก่อน ได้1เฟรมแล้วกดบวกตรงนี้ครับนี่กดบวกตรงนี้ครับ เพิ่มเนื้อหาเข้ามาได้เลย เราไปหาเลยความหมายของเทคโนโลยีเห็นไหมครับแทบไม่ต้องพิมพ์ใช่ไหม มนุษย์ยุคใหม่แล้วนะครับ โอเคเลยเอามาปาดวางลงไป Ctrl V เห็นไหมแต่ถ้าเราก๊อปมานี่นะนี่มันจะมีตัวนี้เห็นไหมแถบขาวๆเนี่ย ก็จะเป็นปัญหาเดี๋ยวเรามาเรียนรายละเอียดกันในห้องเรียนนะครับว่าเราจะแก้ไขยังไงตรงนี้นะนี่กูไปเร็วๆก่อน อธิบายเนื้อหานะได้เนื้อหาตรงนี้มาได้หัวข้อมาได้เนื้อหาก็หาเอามาวางนะครับ อย่าเอามาแบบเขาเรียกว่าอะไรเอามาแบบผิดลิขสิทธิ์นะอย่าลืมนะกฎหมายลิขสิทธิ์นะครับเราควรเอามา แล้วก็อ้างอิงเขาอย่างเอามาจากไหนเนี่ย เรามาจากคนนี้เนี่ยจุฑามาศคนนี้เขาค้นไว้แล้ว เราก็อาจจะต้องอ้างอิงเขาเห็นไหมครับเราอาจจะต้องอ้างอิงตัวนี้นะพอเอาเนื้อหาเข้ามาแล้วเราก็ copy เรียกว่า URL เข้ามาสักนิดนึงว่าเอามาจากไหนตรงเนื้อหาเนี้ยนะครับเราอาจจะมาใส่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือเราอ้างอิงมาจากตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้เนื้อหาสมมุตินะครับ ดูหลายๆเว็บนะไม่ใช่เอามาแค่อันนี้อันเดียวเราอาจจะมาตรงนี้สัก 2-3 บรรทัดเอาตรงนี้มาสัก 3-3 บรรทัดมาตัดต่อใส่การนะครับไม่ใช่เรียกว่าตัดต่อนะเรียกว่ามาอะไรฮะ เอามาเรียบเรียงโอเคนะครับเอามาเรียบเรียงกันใหม่ใส่เนื้อหาเข้ามาตรงนี้ หัวข้อที่เราเรียนรู้กันวันนี้ก็คือความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับใส่รูปภาพสักหน่อยเราอาจจะไป search รูปภาพที่มันสวยๆนะครับ คำว่าเทคโนโลยีสารสนเทศค้นรูปใช่ไหมระวังเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ เห็นไหมเรื่องลิขสิทธิ์นะอย่าลืมนะครับอาจารย์อธิบายไปแล้วนะครับคลิกตรงเครื่องมือจำได้ไหม สิทธิ์การใช้งาน ติดป้ายกำกับว่าใช้ซ้ำและแก้ไขได้หรือว่าไม่ใช้เชิงพาณิชย์เนี่ยลองเลือกดูใช้ซ้ำและแก้ไขได้ก็ลองเลือกดูปั๊บก็แสดงว่าเราสามารถเอาภาพพวกนี้มาใช้งานได้นะครับเราอาจจะเอาชอบภาพนี้เราก็คลิกขวาแล้วก็เซฟลงเครื่องของเราไว้นะครับของอาจารย์ก็เซฟไว้ เซฟไว้เสร็จสมมติว่าอาจารย์ไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับบังเอิญเครื่องของครูใช้เครื่อง Mac เนาะ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ แล้วเราก็ insert เข้ามารูปภาพเข้ามาประกอบสมมติตรงนี้เป็นเนื้อหานะครับเราอาจจะนำเอา อะไรอะครับแทรกรูปภาพเข้ามาประกอบเนาะก็ใช้คำสั่งรูปภาพนะฮะ อะไรดีค้นหาจากเว็บจากไดร์จาก photo อะไรก็ว่าไปนะครับตอนนี้เราจะแทรกรูปภาพที่เราโหลดไว้สักครู่นี้เราก็ต้องคลิกที่อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์นะครับเราไว้ที่เดสก์ท็อปจำได้ไหมอันนี้นักศึกษาอย่าลืมนะครับว่าเราเซฟไว้ตรงไหนนะ เมื่อกี้เราเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปใช่ไหมตกลงมันมาไหมเนี่ยอันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ สมมุติว่าเราได้รูปภาพเมื่อกี้อาจจะเซฟครูยังเซฟไม่ครบมั้งหรือเอาไว้ตรงไหนก็ไม่รู้นะ ทำไมมันไม่อยู่ โอ้เอาละสิ แน่ใจนะครับสมมุติว่าอันนี้เอารูปนี้แล้วกันแทนนะครับครูเอารูปภาพที่ ซึ่ง สมมุติว่าตรงนี้เป็นรูปที่เราดาวน์โหลดเมื่อสักครู่นะครับ โอ้เมื่อกี้เดี๋ยวต้องเข้าไปดูและบางทีมันเป็นลิขสิทธิ์หรือว่า ตอนเซฟเนี่ยเราไม่ได้ดูนะฮะเนี่ยเห็นไหมนี่มันขึ้นอย่างนี้เลยเนี่ยมันเป็น format อย่างนี้เนี่ย แสดงว่ามันไม่ใช่รูปภาพเห็นไหมครับนะฮะเป็นการ search เขาเรียกว่า ASCII หรือเว็บของเขาหรือ URL ของเขาเข้ามาซึ่งมันอาจจะไม่ใช่รูปภาพบางทีอาจจะเป็นลิขสิทธิ์หรืออะไรที่เขาบล็อกไว้นะครับเห็นหน้านี่ไงมันเป็นภาพที่เราต้องเข้าไปดาวน์โหลด นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปดาวน์โหลดซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปดูนะครับว่าไอ้รูปภาพที่เรามาเนี่ยมันเป็นยังไงนะมีการกล่าวขอบคุณเจ้าภาพด้วยบริจาคด้วยอะไรเนี่ยก็ลองดูนะครับอันนี้เราจะได้ภาพ JPEG มาแล้วเห็นไหมครับ ก็แล้วแต่นะตรงนี้ทำความเข้าใจใหม่นะครับเดี๋ยวเราต้องเรียนกันนะในหัวข้อนี้แต่ครูข้ามจุดนี้ไปก่อนนะครับซึ่งเรื่องการเซฟภาพเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เรียนในหน่วยถัดๆไปด้วยนะครับ พอเราได้รูปมาแล้วเฟรมต่อไปก็เพิ่มได้เลยนะครับอาจจะเพิ่มเฟรมต่อไปวันนี้เราทำกันสัก5เฟรมแล้วกันนะครับ ค้นมาให้ได้เนื้อหาสัก5เฟรมในเรื่องของความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศ เสร็จแล้วนะครับไอตัว Google Slide ตรงนี้อย่าลืมคลิกตรงนี้นี่คลิกตรงนี้นะเป็นชื่อของเรานะครับถ้าเราไม่คลิกนะมันจะบอกว่าไม่มีชื่อนะให้คลิกตรงนี้ สมมติว่าเราทำเสร็จแล้วเนี่ยคลิกตรงนี้เรียบร้อยก็กดตรงแชร์ มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ พอกดตรงแชร์แล้วให้กดตรงคัดลอกลิงก์นะครับสำหรับบุคคลภายนอกถ้าเกิดเข้ามาดูตรงนี้นะครับต้องดูนิดนึงนะครับถ้าไม่ใช่อีเมลขององค์กรเราก็อาจจะต้องแก้ไขนิดนึงนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนลิงก์ตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะต้องเลือกตรงนี้ว่าต้องเป็นทุกคนที่มีลิงก์อย่างนี้นะครับถ้าเราต้องการแชร์ให้กับคนอื่นที่ ไม่ได้ใช้อีเมลขององค์กรนะครับเราก็คัดลอกลิงก์แล้วก็กดเสร็จสิ้น หลังจากนั้นเราก็ไปที่ Google Classroom ตามหัวข้อเรียนที่อาจารย์ให้ไว้นะครับ แล้วก็ไปกดส่งนะอันนี้ อาจารย์ยังไม่ได้เพิ่มหัวข้อให้ส่งงานเพราะว่ายังไม่ได้กำหนดเวลาส่งนะครับให้นักเรียนทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวสักครู่นะครับจะมีหัวข้อขึ้นมาว่าส่งงาน หน่วยเรียนที่1ครั้งที่2เรื่องความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศเราก็เอา URL มาใส่นะครับสมมุติว่า สร้างให้เลยก็ได้โอเคนะครับครูอาจจะสร้างหัวข้อไว้แล้วเดี๋ยวนักเรียนก็มากดเพิ่มตรงนี้นะครับกดเพิ่มเป็นลิงก์เห็นไหมฮะ วางลิงก์ลงไปเลยนะครับ เพจลิงก์ลงไปตรงนี้นะครับเพิ่มลิงก์เข้าไปปั๊บเนี่ยเห็นไหมครับมันจะอย่างนี้นะแต่ที่นี้ก็เป็นของนักเรียนนะครับอันนี้เป็นหัวข้อของอาจารย์ทำตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวนักเรียนค่อยลิงก์เข้ามา ในตัวห้องเรียนของคุณครูนะครับของอาจารย์นะครับเดี๋ยวครูจะสร้างให้ดูตอนนี้ครูยังไม่ทำนะ ครูยังไม่ทำแต่นักเรียนจะเห็นภายหลังนะครับหลังจากที่ ดูคลิปนี้จบเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็ทำงานนะครับแล้วก็ ส่งงานมานะครับอันนี้ก็คือ การเรียนรู้ในเรื่องของความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศและก็การสืบค้นข้อมูลเห็นไหมครับเราก็เป็นการบูรณาการความรู้ร่วมกันนะครับแล้วเราก็เรียนผ่านห้องเรียนออนไลน์ด้วยนะครับ นะครับเราก็ใช้ประโยชน์ของ IT อย่างแท้จริงจะเป็นมือถือก็ทำได้นะก็ใช้นิ้วจิ้มจิ้มเอาอาจจะยากกว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์นิดนึงนะครับ ก็ทำงานส่งนะครับตามเวลาที่อาจารย์กำหนดนะครับโอเค ชั่วโมงไหนที่มาเรียนตามปกติไม่ได้เรียนออนไลน์เดี๋ยวเราก็มาคุยรายละเอียดกันในห้องเรียนนะครับ โอเคนะครับใครสงสัยอะไรก็ไปสอบถามในห้องเรียนหรือในกลุ่มไลน์ก็ได้นะครับ สวัสดีครับสำหรับหน่วยเรียนนี้สวัสดีครับ